ยอม
ไล่ไล่ตี
กลับแล้วนี่
ไล่ตีที่ขับฮอมาได้ตีนึง
กูจะไปกับเพื่อนแล้วกูจะไม่ไปเดี่ยวๆแล้วไอ้สัตว์ ฆ่าเขาได้คนหนึ่งนะไอ้เหี้ยหันไปอีกทีลุงไม่อยู่เลยยัดแม่
เฮ้ย
ลุงหนีไปแล้ว
กลับกลุ่มดิ
ก็เหี้ยเลยลงด้วยกันด้วยนะไอ้เหี้ย
ลงกันคนละหลังเลย
อ๋อถ้าสมมติเราไปกดไอ้นั่นใส่มันก็คือมันจะเป็นแบบ mark เพื่อนใช่ไหม
เหรอ
อะไรเหรอ
ไปจับแบบไปเอามีดไปปาดกด mark เพื่อนไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรมันปรากฏใส่เราไอ้เหี้ย
เออ execute อะ
เอ
วีต้องย่องไปด้านหลังมันอะแล้วกด
อ
V ค้าง กดไอ้นั่นอะกดโจมตีอะไอ้ตีประชิดอะ
Use this time to practice. We will be deploying soon.
กดค้าง มันจะ execute
ถ้าเราไม่กางร่มเราตายไหม
ตายดิจะเหลือ
เอาไปเรากาง
ไอ้มันบังคับเอาระยะใกล้พื้นอยู่ดี
ทำไมปิงมัน101ว่ะ
โอ้ยทำไมมันปิงเยอะจัง
ปิง100 เนี่ย
ปิงเท่าไหร่
วิ่งน้อยเลยเหรอ
ใช่
เล่นไหม
เฮ้ย70 60โอเค100เหมือนเดิม
เอา เอาไงเล่นปะ
เล่นได้แหละ
ถ้าไม่เล่นจะออกไง
Preparation is done. Now you deploy to the war zone.
เออคงเล่น ไปไหนครับไปไหน
ไปไหนดี
ถ้าไม่คิดอะไรก็ลงเนี่ย
<laughs> บวกเลยนะพี่นะ
แล้วลงไหนอ่ะลงนี่เหรอ
ดูก่อนแป๊บ ลงไหนดี
โอเคปิงกลับมา60แล้วโอเคดีละ
ตรงนี้ไหม
Mark a drop point for your squad. You
ตรง
ตรงนี้ไหม
will lead them in.
ไหนก็ว่าเอาว่าแล้วกัน ไหนวะมาร์คไหนอะ
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
นะเห็นยัง
อ่า
ลงนั่นเลย
ไปแล้ว
มันมี quest สอง quest แล้วก็มีตลาด
โอ้โหเหี้ยลงข้างล่างเต็มเลย
มีอันนั้นด้วยไอ้กระสุนให้ refill ด้วย
เฮ้ยทำไมที่เราเหลือแค่เนี้ย
เออ
เอ้าลุงหายไปไหนอะ
ลุงหาย โดนเรียกไปซักผ้า
เอ้าลุงไปแล้วเหรอ
แต่ตอนไหนวะเนี่ยเห็นได้เสียง Discord หลุดใครหลุดสักอย่าง
เอ้าเดี๋ยวสามทุ่มครึ่งลุงไปแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวลุงไปเงียบเลยวะ
เออ
ตามคนนี้แหละ ได้เกมนึงอะใช่ไหม
Hunt the enemy down.
ไอ้เหี้ยขึ้นดีวะไอ้สัส
อ่า quest อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ชั้นสอง เฮ้ยได้เกาะสามว่ะ
Requesting recon flyover.
ยังไม่ได้เลย
Copy that.
เราเปิดเลยเห รอ
UAV online and orbiting the AO.
ไม่เลย
quest อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ quest อยู่ข้างล่าง สตาร์ท ก็นี่ไงเกาะสาม
ชั้นบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
UAV is bingo fuel.
นี่มัน ด่าในมันติโอ้โหซ้อมไว้ซ้อมไว้
RTB at this time.
ซ้อมเลยซ้อม tactical ใช่ป่ะ
ซ้อมเออ ซ้อมไปตายในมันติ
เออบูมเราจะถามเลยปืนมันสามารถแต่งได้ไหม
แต่งได้แต่ว่ามีต้องไปเอา loadout
ไม่แต่งอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้
Assault rifle marked.
แต่นี่คือปืน drop สุ่มมั่ว เราเอา quest ก่อน ไม่พก snipe แล้วพก snipe จะอะไรไม่ตายทุกทีเลย
เออ
เฮ้ย bomb โดนว่ะ
Intel located enemy containers holding high-value equipment. Secure the contents.
โหอยู่ข้างนอกหมดเลย
Contract marked.
โอ้โห quest มึง quest มึงดีดีอะไรอะ cluster mine อะ ใครวางไว้อะไมอะ
เราวางไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราหยิบมาเราก็วางเลย
เย้
Strongholds located. Targets are marked on your attack map.
มันเป็นไอ้นี่พี่มันเป็นแบบเหมือนเป็นระเบิดวางแล้วให้คนเดินมาเหยียบคล้ายๆ claymore
อ๋อ
แต่อันนี้มันไม่ต้องเดินเข้าใกล้รัศมีมันก็ขึ้นมาระเบิดเองเลย
Gas is moving.
อันนี้ทำอะไรกันนะ
quest ไมค์ทำ quest อยู่ไมค์ไประเบิดตู้เซฟ quest มันได้เงินเยอะนะ
อะไรนะ เออ
ถ้าไปทำ quest ข้างนอกต้องเอารถอะ รถอยู่ไหนวะ จะบอกนะรถมึงอยู่ข้างในเนี้ย
เออ รถอยู่ข้างบน
เอ้ย รถอยู่ข้างบนเหี้ย ทำ quest เลยพี่วางระเบิด
Two safes remaining.
แล้วลงไปไงวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วลงยังไง
Your team has entered the safe zone.
ลงวิธีเนี้ย เนี่ยลง <laughs> เอ้า
เอ้าสวย
เวน
อ้าว
อุ้ยเหี้ย นึกก็ทับเพื่อนตาย
แล้วมาอยู่ไหนอะ
อยู่นู่น
เอามาเอ้า เดี๋ยวไม่ <laughs> ไปไวยังวะ
One safe remaining.
อุ้ยช็อตกันว่ะไอ้เหี้ย เอาไปล้วงดีกว่า
เฮ้ยอะไรวะน่ะข้างหน้าน่ะ บอทเหรอน่ะ เฮ้ย มันยืนแข่งกันน่ะ
ลอง execute ดู
แค่บอท
มีชื่อคนหรือไม่
เฮ้ยบอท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 
โอเค
เอาบี้ไม่บี้อ๋อระเบิดเลย บี้ ระเบิดไฟแล้วเก็บเงินด้วยนะบี้มันจะมีเงิน
You've secured all contents.
drop
Contract complete.
หรอ
อืม
Enemy UAV active.
โอ้เอาปืนนี้ดีกว่าปืนนี้ใช้ได้
มันบอกว่ามีศัตรูเปิด
อาโม
UAV เหรอ
ใช่ ใครโดนยิง
ฮะ เรายิงบอท มัน drop snipe แล้วอะ
Bounty target group has been marked.
ถ้าเราถือ snipe เราจะตายใช่ไหมเราไม่ถือแล้ว
Kill them all.
<laughs> เฮียถือ snipe จะไหนไม่ตายทุกที เฮ้ย
มีเงินอยู่8,100
เวทให้เลยว่ะ เอาไงดี
เอ้ย
จะล่าไหมจะได้ซื้อ UAV
มันวิ่งมาหาว่ะมันวิ่งมาหา
บอท มันวิ่งมาหาโอเคงั้นเราเตรียมต้อนรับมันเลย3คน
โอเค เดี๋ยวผมไปเกิดกูแหลกฝั่งไอ้นี่นะฝั่งซ้าย
โอเคเกิดวางขวาแล้วกัน
มันวิ่งเข้ามาจริงนะ
จริง อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เออวงเล็กลงแล้วเพราะมันอยู่ด้วยกัน วงใหญ่เพราะว่ามันแยกกัน
มุมเขาชาร์จเลยอ่ะ
Decoy mine set.
อ่า เราว่ามันอยู่ในบ้านนั้นแหละ เฮ้ยเรามีบอมโดนอ่ะเดี๋ยวบอมโดนไปหามัน อันนี้ไงเอ้าเหี้ยกดผิด
สวย
พี่ชุบหน่อยพี่กดคลิกไอ้เหี้ย
Very good
เหี้ย เกาะไปหมดเลย
very good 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 good
ยอดอย่างเงี้ยทีมที่ดี บอมโดนตัวเอง มันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะมันได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งหนีอ่ะอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันเป็นพื้นข้างล่างโอเค สู้ง่ายหน่อยนะ
เฮ้ยไม่เห็นอ่ะไปไหนแล้ววะ
เอ๊ะ
อยู่ใต้สะพานก็อยู่นี่ว่ะอยู่ตรงนี้
เข้าเมืองไปแล้ว
เหี้ยวิ่งโคตรไว
มันในนี่ปะมันอยู่ใต้สะเอ้ยเอา
นู่นไง นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
หายละ
ที่ลงอีกแล้วครับ
เราไปบอมโดนตูมใส่มันมันก็เลยแบบตกใจหนีเลย
อ้วน
อันนี้คือมันแยกกันใช่ไหมวงใหญ่
ใช่น่าจะดัก
เราไม่มี UAV ด้วยสิตะกี้ก็ไม่ได้
You've got gas inbound.
ซื้อมา
Safe zone relocated.
รวมกันละน่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านละ
อืม เอ๊ะแต่เรามีระเบิดสตาร์ทอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
คัตเตอร์ไซส์
คัตเตอร์มา เฮ้ยเดี๋ยว มีร้านค้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ
Trophy system out.
จะไปซื้อ UAV ไหม
Cluster mine deployed.
มันหนีอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันคิดว่าตัวสู้ไม่ได้แต่จริงๆแล้ว สู้ตีนี้สบาย
ใช่สู้ได้
โอ้ยนี่มันตีกี่กี้ แหมกลัวทำไม
วิ่งแม่งวิ่งหนีแบบสุด
วิ่งวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
สุดโลกเลยอะ
เออ
ไม่นะ
มันตีมันตีกีกี้จะกลัวทำไมสกี้ยังขัดบอมโดนยังระเบิดใส่ตัวเองเลย
เข้าร้านค้าซื้อของป่ะ
เดี๋ยวรอเรา quest นี้แล้วกันเดี๋ยวรอให้ quest fail ไป quest ไอ้นั่นอ่ะ quest ระเบิด ตู้เซฟ
ไอ้เหี้ยร้านค้าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
คนไทยบอกว่าเอ็มไอเนโก
ไม่คนไทยก็เพื่อนบ้าน
อย่ารอเออจบสักทีไอ้สัตว์ Fuck Fuck you man.
สาม มีแล้ว
Gas is inbound. The gas is starting to split.
ใครยังไม่มีหน้ากากแก๊สไหมอะผมทิ้งแล้วกัน
Stay sharp down there.
เรามี แล้ว
Gas mask here.
เฮ้ย
เอ๊ะ
มันอยู่ไหนอะบี้
ที่ซื้ออยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนเหรอร้านค้า
หาไม่เจอน่าจะอยู่ข้างบนปะ
บี้มีหน้ากากกันแก๊สปะ
Time's up.
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่
Contract failed.
เฮ้ยร้านค้าอยู่ไหนวะใต้ดินเหรอ หรือว่าข้างบน
Move to the safe zone.
ไม่ทำไมวงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เป็นไงอะ เป็นยังไงบี้
คือสามวงอ่ะ
อ๋อเออใช่สามวง
ใช่
ฮะมันบีบยังไง
ด้านหลังนั่นเหรอ ไม่ใช่เอ้า what the fuck
หรืออยู่ใต้ดินปะ
เออใต้ดิน หาบ้านแล้วอยู่ใต้ดินไม่ไง
โอ้ใช่อยู่ใต้ดินเจอละ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่แต่เจอกล่องแดง
เอาเลยกล่องแดงของดี
เฮ้ย UAV ว่ะได้
เดี๋ยว mark แล้วกัน
UAV เอ้ยไม่ใช่ดิไอคิวสไตล์บูม
เอ้ามันอยู่ข้างบน what the fuck
อยู่ข้างบนได้อะไร air strike
เออ
เราเก็บไปแล้ว ร้านค้าอยู่ข้างบน
เอาเหี้ยกดผิดไอสัตว์ drop armor เฉยเลย
เอ้ามีบันไดตรงนี้ดูดิ เอ้ามันอยู่ข้างบนแบบข้างบน ข้างบนแล้วข้างบนอีก นี่เราวงจะวงบีบตายใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออวงมายังอ่ะ
มาแล้ว
กำลังคืบคลานเข้ามา เราจะได้ร้านค้าไหม หรือว่าเราจะไป
ไม่รอบ
เข้าวงกันก่อน
ต้องเป็นราคาวงอื่น
เอา
ไปเข้าวงเถอะบี้มี UAV แล้วนี่ใช่ปะ
ไม่ใช่ อ่า
เออ air strike นี่ว่า
ไอสไตล์
อ๋อมันมีขึ้นข้างบนตรงนี้นี่หว่าโอ้
ไม่ทันละไมวงมา เดี๋ยว ต้อง Stronghold อ่ะอ้าวไม่งทางตัน Stronghold มันจะมีของดีอยู่
เข้าวงก่อนไหม ว่าเดี๋ยวมันดักหน้าวง
ตอนนี้เราอยู่ใกล้วงแล้ว คือตอนนี้ต้องการ UAV มากเลยเงินเราบานเลยปะ
แล้วก็มีเนี่ย17,000ไหนที่
ใช่มีไม้มี16,000อ่ะ ร้านค้านี่ไง อยู่ในวง
มีตี้บอลตี้เรามันอยู่ในวงเนี้ย
ใช่แล้ว แล้วมันก็หนีไปแล้ว
มันอาจจะต้องจะเล่นอะไรอยู่
โอเคมีคนเปิด UAV ระวัง
มีคนฟาไปแล้วโอเคตีนั่นแหละ
ไปร้านค้าไหมแต่เสียงตีนอยู่นะในเมืองเลย
ไปแบบ slow life
ห่อไข่วะนะ
ฮอใครอ่ะฮอศัตรูยังไงล่ะ
น่าจะเป็นห อศัตรู
ใครมันขับรถมาทิ้งไว้ตรงนี้วะ
ไอ้แก๊งหรือเปล่า
ใครทำเงิน1,200ตกตรงนี้
อาจจะตายหรือเปล่า
อืม
quest ที่เป็นรูปอะไรเอ่ยคืออะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
ใช่เห็นปะ
Intel อ๋อเหมือนต้องไปหาไอ้แล็ปท็อปครั้งหนึ่งอะ
ใช่
ไอ้ quest ที่ต้องหาแล็ปท็อปอะ
Intel กับ A Intel กับ AMD
อู้อะไรวะเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว
ของเต็มเลย
ผมไม่พยายามจะทุบกระจกแล้วกันแม่งดังมากดังกว่าประตูเยอะ
เราควรไปร้านค้า มันวงมันจะเปลี่ยนแล้ว
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เรียบร้อย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่72คน เดี๋ยวไปร้านค้าก่อนนะ
Hunt contract right here.
เอาอีกแล้วเหรอบัตตี้อีกแล้วเหรอ
นั่นเลยให้เงินเขาฟรี
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเงินแม่งหยิบเงินทะลุกระจกได้
อ่ะใครยิงอะไรวะ
โคตรเก่งเรายิงเราจะเอาเงิน หน้าเงิน
เอาไงจะไปซื้อของไหมเดี๋ยวจะโดนเป่าหัว
เอาไปแจกเขา ซื้อของดิ
ซื้อปุ๊บกดวง UAV เลย
อ้าวไม่ใช่
เขาใครวะเนี่ย
เออซื้อไปแล้วอ่ะมีคนซื้อไปแล้ว
ยิงไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
Got a loadout drop inbound.
แม่งเอาอันนี้มาแล้วกัน เอาไอ้ กล่องกระสุน
มีอะไรซื้อบ้างวะ
มันมี store แบบอย่างนี้ด้วยเหรอแบบว่ามีคนซื้อไปแล้วแล้วมันไม่นั่นอ่ะ loadout drop ว่ะ
ไปอยากเพิ่มสีสันในชีวิตไหม
ไง
ไปเก็บรถเอา
ไป loadout เหรอ
เออ
Gas is moving.
มีคนลงมีคนโดดร่ม
เอ้ยเอ้ยมีคนเอา loadout มีคนเอา loadout
จริงเหรอครับนะ
เออมีคนโดดร่มเมื่อกี้มันโดดร่มลงมา
มีคนลงไปเอา loadout อ่ะ
Your team made it to the safe zone.
จะไปอ่ะ
ถ้ามีสไนด์มันจะ
เออ โหตรงนี้คือแบบโคตรเสียเปรียบเลยนะ
มีคนยิงกัน ตรงไหนวะ
เอาไงวะดีจะเข้าไหม
อ๋อคนเนี่ยเห็นละ
เฮ้ย เดี๋ยววงมันจะบีบเข้าตรงเนี้ยแน่ๆเลยสามวงมันจะบีบรวมกันอ่ะเรามาอยู่ตรงนี้ปะ
ใช่ใช่
เอาเด็ก
มันส่องคนแป๊บ
เออเราขึ้นไปข้างบนก่อน
X-ray marked.
อะไรอ่ะ
Target marked. Request fire mission.
ศัตรูเหรอ
ใช่
โดนปะ
ไม่โดนมันอยู่ในบ้านหลังนี้ละ
Moving here. Sniper right here.
เออจะได้สองตัวสองตัววิ่ง
ไม่มี snipe อ่ะ
คน
จริง ผมนอนเป็นงูเลย
เดี๋ยวมันก็ออกมาอย่างเงี้ยเราไปดักดีกว่าไหม
งู off duty
เราว่ามันไปแล้วแหละ
ไม่เดี๋ยวมันต้องอ้อมมาอยู่ดีเพราะว่าวงมันบีบมาเงี้ย แถมควันมันมาแล้วเราต้องเข้าไปแล้วมั้ง
ใช่ไปที่เรามาเถอะบนเขานั้น
โอเค
ไม่เดี๋ยวไอ้วงสามวงเนี่ยมันจะเลื่อนรวมกัน
New safe zone located.
นะเห็นปะ เริ่มรวม กันแล้ว
Be advised, the gas is merging. Prep for contact. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
ฉลามยิงแล้วว่ะ
ยิงกันยับยับเลยว่ะ
เราอยู่ที่สูงดีกว่าได้เปรียบ แบบรอบก่อนที่ได้
ข้าไม่ชอบ
รอบก่อนที่สี่อะแม่งแพ้เพราะว่าแม่งอยู่ต่ำกว่าเลยแพ้
นี่ไง ไหนบูมลองพูดดิข้า
โอ้โห
เฮ้ยกูอยู่ที่สูงกว่า
ดูขนาดวงนี่สิว่ามันเล็กขนาดไหนแล้วดูจำนวนคนที่เหลือ
เออ อยู่ที่สูงกว่า
เฮ้ย
ถ้าไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบทราย
แม่งเหลือผู้เล่นอยู่50คนถามจริง
50 คนเย้ย57ด้วย เฮ้ย เฮ้ยมีเกาะสามมีบอมโดนอีกแล้วโอ้โหของชอบ ไม่เอาละแม่งเลยระเบิดใส่ตัวเองไปทิ้งโคตรเหี้ยเลย
เอ้ยเอ้ยอุ๊ยอุ๊ย วงเริ่มเหมือนจะบีบ
มันจะเลื่อนสามวงไปรวมกันอะ ไปรวมตรงกลางนั้นอะ
กูได้ยินเสียงคน
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมีคนข้างหน้า มันเพิ่งโดดร่มลง ไป
You've got gas moving in. The gas is merging.
เอ้ย มีคนมีคนมีคน
Expect contact.
ในบ้าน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 มีคน
Requesting close air. Target marked.
Copy that. Longbow 3-1
เอ้ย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 
Recon
station.
นี่นี่นี่
โอ้โห
Advise you move to the safe zone now.
Stay alive.
ไปยัง
No hits. Go again.
แม่งเลย เฮ้ยพี่ยิงใครอะเอ้ยมายิงใครอะ
This area.
สองตัวสองตัว ฝาก cover หน่อย cover หน่อย
โอเคโอเค
สโมองให้บูมไป
ตัวไหน
Planting mine.
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งตายตรงนี้ตายไปแล้ว
สองโดนแป๊บ
อันนี้คือ
มีตัว
อ๋ออยู่
ตัวที่มายิงตะกี้อยู่ปะ
นึงอยู่นี่
ในบ้านยังอยู่ในบ้าน
Moving here!
อยู่ในบ้านสองตัวโอเค
มันทาบมันทาบมันทาบเฮีย ต้องเอา airstrike ยิงใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหโดนยิง
โอเคเดี๋ยวเอา airstrike ไล่
Enemy precision airstrike. Find cover.
เฮ้ยมันไอสไตล์มานะ
โดนยิงโดนยิง
Recon signal lost.
ลองด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยจะโดนอีกหนีให้ทัน
ไอสไตล์ไม่กี่รอบอะ
สองรอบหมดแล้ว
โอเคหมดละ
เราจะยิงใส่มันยิงก่อน เหี้ย
Don't worry, mate. You're not done yet.
เดี๋ยวเราต้องยิงเพราะเราต้องเข้าวง
มาแล้ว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 
เฮ้ยเกาะหมดอ่ะมีใครมีก่อนไหม
มีอยู่ที่เรา
ผม
โอเคขอเกาะหน่อย
ลงไปข้างล่างกับบี้ดีกว่า
Taking fire!
เฮ้ยมาโดนอะไรอ่ะ
มันยิงมา
มันยิงกดลงมามันยิงกดลงมา
จริงๆล่างเนินนี้มีนี่นะมันมีสลิงขึ้นไปนะ
มันยังอยู่ปะอยู่ในบ้านปะ มันยังอยู่ในบ้านนี่ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง
Friendly airstrike in the AO.
โอ้โหเฮีย มันต่อ โอ้มันต่อโคตรเจ็บเลยเฮีย
เรายิง airstrike นะ
อ้อมอ้อมดีกว่าบูมอ้อมอ้อม
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Setting mine.
อ้อมอ้อม
เฮ้ยเฮียตกตกตก
Enemy activity here.
บอทอ่ะ
ฮอใครวะ
ฮอบอทเดี๋ยวให้มันไปสู้กับบอท
ฮอบอดเหรอ
ไต่สลิงไต่สลิงขึ้นเลยไหมไต่สลิงขึ้นเลยไหม
ใช่ฮอบอท
มันดักกับพี่ มันดักสลิง
อ๋อ
ไอ้ยกระสุนหมดหรอปะมีกระสุนไหม
ผมกลัว
มี
ด้านล่างแทนโอเค
Dropping ammo here.
รู้สึกผมมีนิดเดียวแฮะ โอเคมาสู้กับบอทไปกันแหละแป๊บนึงนะดูด้านล่างก่อนมีคนไหม
เอาละยิงกันละ
อ๋อมันออกมันเล่น Stronghold อยู่โอเค
เกาะวูมใครเหลือไหมใครเอาเกาะไหมเรามีอยู่อีกสองอันอะ
ผมมีเยอะแล้วอ่ะ
เรา เหลืออยู่สองแผ่นอยู่ในตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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  เห็นใครยิงกันอยู่วะข้างล่างอะ ตรงนั้น เห็นเป็นรอยกระสุนเลย
โอ้ย
Taking fire!
ข้างหลังข้างหลัง
ลงก่อนละกัน
เฮ้ยนั่นไงนี่ zipline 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 มันดัก zipline ไปเถอะอยู่ไม่ได้ละ
โอเค เฮ้ยมี snipe ยิงมาจากด้านล่าง
ลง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  ใช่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  ลงเถอะลงเถอะอยู่ไม่ได้ละมันดัก zipline
อุ้ยเฮียเจ็บเลยเฮียลงจากเขาโคตรเจ็บเลย เดี๋ยวมันก็ต้องตามมาเพราะว่าควันสโมกมันไล่มา
Fighting is over.
แล้ว
Now it's a ghost town.
ใช่ใช่
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดักมันบ้างเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านหน้าบ้านหน้า
เราไปดักมัน
เนี่ยบ้านเนี่ย
ใช่ ไปบัวบ้านงานบัวบ้านงาน
โอ้ยโอ้ยตกที่สูงเจ็บ
เกาะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเฮ้ยรถ
มีเสียงรถอยู่บนหัวไปแล้ว
มันขับมามันขับตามมา
มันขับลงมา
เออ
ยิงไหม
ยัง
เออหลบหลบหลบก่อนแล้วกัน
ให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน มันขับไปเข้าวง
หรือมันขับรถมันมีนี่เนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองเป็น third person อ่ะมันน่าจะมองอยู่
เหรอ
เออ
เอาโบเกาะไหมเรามีสามอัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันลงเอ้ยมันลงจากรถละ
แล้วมันดักเราเนี่ย
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยมีคน drop
เฮ้ยมีคนโดดร่ม มีคนโดดร่ม
โอเค
Visual on an X-ray.
คนหนึ่ง
Gas is closing in.
ตอนนี้คือระแวงไอ้ที่รถอะ แม่งแล้วมันอยู่ที่สูงเลยนะ
Enemy UAV active.
อ๋อมีคนเปิด
X-ray marked.
Your team is in the safe zone.
UAV
เอาไงแต่เราต้องวิ่งเข้าแล้วนะ
ที่เหลือ 30คนว่ะ
ไม่ เราอยู่ในวงเนี่ย
ไม่อย่างน้อยก็คือถ้าวิ่งอ่ะก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้อยู่
อ๋อจะเข้าไปอยู่กลางวงเลยใช่ไหม
เอออย่างน้อยเข้ากลางวงอยู่นี้ดีกว่านี่โดนกระหนกกระดาบข้างซ้ายขวาไม่ไหวว่ะ ไปเสี่ยงกลางวงดีกว่าไหม
โอเคอะ ไปเลยวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตรงไหน mark ไหน mark ขาวนะ
เออเข้าไปเลยเอาเลย
โอเค เหี้ยตรงนั้นแม่งบ้านด้วย
แล้วมีคนสู้กันพอดีเลย
นี่นี่มา
สรุปหลบใต้น้ำ
เออเนี่ยดงเนี่ยสัตว์
โอ้โห เออใครโดนยิง
ยังผมยังไม่โดน
มันยิงกันเอง มันยิงกันไหมมันยิงกันไหม
อยู่ในนี้ปะเฮ้ยพี่มีคน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมยิงใส่เราวะ
ล้มไหมล้มไหม
25 are still active in the AO. Gas is closing. Get to the new safe zone.
ดาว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 
โอเค
เอ
โอ้ยมีข้างหลังอื้อหือเหี้ย
โอ้ย
ไปไหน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 
ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นนะ
On your feet, soldier.
เฮ้ยชุกนี้เลยเหรอระวังนะ
เฮ้ยโอ้ยบนเขา
X-ray spotted.
เข้าเลย ไม่เกาะหมดแล้วอ่ะ
เชี่ยสองตัววิ่งอยู่บนเขา
สองตัว อืมเฮียยิงน้องกูอีก
นี่สไนโดนอะไรวะ
บูมเกาะว่ะบูม ข้างหลังข้างหลังวิ่งมาข้างหลัง บูมเกาะเกาะเกาะ
ไหน
นี่ไงเนี่ย
นี่กล่องกระสุนพี่
ไม่เนี่ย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 
Moving. Visual on X-ray.
Your team has entered the safe zone.
Hostile UAV in the area.
ไม่เอาเกาะเนี่ย
กระสุนพี่อันนั้นอ่ะไม่ยิ้มอยู่หลังต้นไม้เนี่ย มันอยู่หลังต้นไม้น่ะ
ไม่คือบูมเห็นยังอ่ะเราทิ้ง armor plate ไว้ข้างหลังไง
โอเค
กล่องกระสุนไม่เหรอ
เนี่ย armor plate ไว้มีคนวิ่งเข้าข้างล่าง
อ๋อนั่นไม้นี่ว่าโอเค ไม้ไอ้คนหลัง
เดี๋ยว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 ดูข้างหลังให้เดี๋ยวดูข้าง
ต้นไม้ตายยัง
เดี๋ยวผมวางระเบิดให้แล้วกัน
หลังให้
Parts in mine.
วางระเบิดให้ละ มันเข้ามาแล้วจ้า เอ๋ motherfucker
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เฮียโดนวงไล่แล้วอ่ะ
วงบีบ
มียิงกันวงในวงอีก
Tag that one.
มันหนีไปนู่นแล้วใช่ไหมนะ
X.
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ในอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้วโอ้โห
อ่ะอาจจะ
โคตรเจ็บเลย
โอเค วิป
You're in the top 10. Well done. Head to the safe zone now.
มีมีด
ไอ้กระเป๋ามันมีอะไรบ้างอะ
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
เอาเหี้ย
มีแผ่นเหล็กอันหนึ่งใส่กล่องก่อน
เกาะเราหมดนะ
เรามีสองอัน
เอ้ยกระสุนกูไปไหนวะไอ้เหี้ย เอากระสุนกูหมด
อะไรหมดวิ
กระสุนปืนเราหมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยเราไปวิ่งไงวะเนี่ย
นี่ปะวะ
แล้วนี่ไงนี่ไงกระสุนเนี่ย
โอเค
5.56อ่ะ
เอ้าเหี้ยเฮ้ยวงบีบแล้ว
เฮ้ยแค่วงบีบวงบีบ ออกไปไงวะ เฮ้ย RPG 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 ทางนี้ ผ่านหน้าไม้มาทีเนี้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ที่หลังว่ะ
โอ้ยเย้ย
Less than 10 were still standing. 30 the loss.
แม่งสามตัว ที่อะไรที่สี่อีกแล้ว
อะไรมัน
เหี้ย
ได้แต่ที่สี่เฮียแล้วเนี่ย
ถ้าได้ที่ห้าที่หกจะไม่ขำเลย
ไปต่อเกมเกมสุดท้ายแล้ว
เกมถึงได้ใช่ไหมพี่
ถ้าได้ที่ห้าที่หกก็จะไม่ขำแต่ได้ที่สี่นี่มันขำ
อืม
ที่สี่ตลอดเลยอ่ะ
ตึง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 